ยิ้มเลย แจง ปุณณาสา ภาคภูมิใจ น้องแตงโมคว้าเหรียญทองแข่งไอซ์สเก็ตมาได้สำเร็จ ต้องบอกว่าเป็นอีกลูกสาวที่ทั้งสวยและเก่งมากเลยทีเดียวสำหรับน้องแตงโม ปุณณาดา พรหมยศ ลูกสาววัย สิบสาม ปีของแจ๊ส ชวนชื่น และแจง ปุณณาสา สาวน้อยที่สวยและมีความสามารถทางด้านการแข่งขันไอซ์สเก็ตและคว้ารางวัลมาแล้วมากมายหลายรายการ ล่าสุดทำเอาคุณพ่อคุณแม่ถึงกับประทับใจอีกแล้ว แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจงได้ออกมาเผยภาพของลูกสาวน้องแตงโม หลังไปแข่งขันไอซ์สเก็ต สเก็ตแบงคอก สองพันยี่สิบสาม แล้วคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จ โดยคุณแม่ได้เขียนข้อความว่า จบอย่างสวยงาม ห้าเหรียญทองมาแล้ว แม่ยิ้มแฉ่งเลย ทีมครูลูกเกด